เย็บสอง H H H หนึ่งสอง H H เตะขวาเข้าไป อัดไว้ครับ H H เข้าเลย H H สับขาแทง H งัดศอก H H เอียงกระดูก H บาทาลูกตาก H จี้จำต่อย H H ถีบ H ย่ำ elbow
สวัสดีครับ ผมครูมวยแก่นเพชรพินโยมวยไทย จะมาสอนเทคนิคการเดิน การเดินที่ถูกต้องของ basic มวยเริ่มสตาร์ทเริ่มต้นทีแรกครับ การเดินครับ การเดินเทคนิคก็เดินดูนะครับ เดินโยกไปครับ ทุกอย่าง relax นะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามออกข้างหนึ่ง สอง สามออกข้างหนึ่ง สอง สามถอยหลังครับหนึ่ง สอง สาม แล้วหนึ่ง สอง สามที่ถูกต้องครับ ยืนเอิบเอิบเอิบอยู่กับที่ก่อน อยู่กับที่ เอาครับ แล้วก็ถอย เดินหน้า ออกซ้าย ออกขวา ถอยเดินหน้า ถอยหลัง ring back เดิน เริ่มออกมาถูกต้องนะครับ ท่าแรกก็ยืนตรงก่อน แล้วก็เปิดต้นไปข้างหลัง ขาขาปลาไปข้างหลัง มือขึ้นมา แบมือไว้แล้วก็กำ แล้วก็ยืนนะครับ โยกก่อน เหยียบซ้ายตรง ปล่อยขวาตรง ดึงกลับ กาดไว้ โยกไว้ โยกไว้ เหยียบซ้าย ปล่อยขวา หนึ่งสอง หนึ่งสอง สี่ที ตึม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  ตั้งไว้ ยกบัง ยกบัง ปล่อยฝา แทงเข่า ดึงกลับ ยกบัง ฝาบัง ซ้ายบัง ต่อย ฮุกซ้าย ต่อยฝา โยกไว้ โยกไว้ แทงเข่า โยกไว้ ฟันศอกขวา ฟันศอกซ้าย คัดมาลา back elbow ให้ดันมือเป็นดิน ปุ้ม เดินเข้าไป ยกบัง ถีบซ้าย ต่อยขวา